ถ้าผิดเลยต้องขออภัยเพราะอาตมาพูดไทยไม่ค่อยชัด <laughs> คือ คุณ รัตนาจันทร์พิทักษ์ชัย ท่านอุปถัมภ์อาตมาภาพตั้งแต่เริ่มต้น สร้างเจดีย์ พอรู้ว่าอาตมาสร้างเจดีย์ท่านก็เข้ามาหาท่านก็ ภาวนาอุปถาก วันหนึ่งอาตมาจำได้ ตอนนั้น ปัจจัยไม่พอค่าช่าง ก็คือ ไม่พอจ่ายค่าช่าง นั่งคุยกับลูกศิษย์อยู่ ปุ๊บไม่รู้เงินที่ไหนมันเด้งเข้ามาหนึ่งล้านบาท ตกใจเทวดาที่ไหนโอนเงินเข้ามาหนึ่งล้านบาทก็ถามลูกศิษย์ ก็ลูกศิษย์เลยบอกว่า คุณรัตนาโอนมา อาตมาโล่งใจ โอ้โห คือท่านไม่ได้คิดอะไรเลยนะ เวลาท่านจะ ถวายปัจจัยอ่ะ ปุ๊บปั๊บอ่ะอาตมายังไม่รู้เลยเงินเข้าบัญชีมาแล้วหนึ่งล้านบาท โดยที่ว่าอาตมาก็ไม่ได้ขอท่านนะ อาตมายังยังไม่ลืมถึงปัจจุบันเนี่ย ยังนึกถึงอะไรบุญของท่านที่ ใจศรัทธาจริงๆไม่เคยอะไร เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเหล่านี้ จงรู้ไว้ว่าเป็นผู้มีส่วนในการสร้างเจดีย์พุทธาคมรัตนมุนีศรีนครลำดวนซึ่งต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นที่ท่องเที่ยวจะเป็นที่กราบสักการะ ก็แล้วแต่ว่าการโฆษณาให้ญาติโยมมาไหว้พระสวดมนต์ระลึกถึง ในเจดีย์พุทธาคมรัตนมุนีศรีนครลำดวนหรือพระธาตุหนุนดวงนี้ เมื่อ ปี สองพันห้าร้อย ประมาณ หกสิบ เนี่ยอาตมาได้ไปประเทศอินเดีย อาตมาได้ นำดินสี่ตำบล ในประเทศอินเดีย อาตมาก็เก็บเก็บเก็บมาละยกมือไหว้ก็เก็บมา แล้วก็กิ่งโพ ที่พุทธคยากิ่งหนึ่ง มาก็ นั่งสวดมนต์อยู่มันก็หล่นลงมาก็ เก็บมาก็หักแบ่งกันกับอีกพระองค์หนึ่งในคนละข้อ แล้วก็ใบโพพุทธคยาใบโพพระอานนท์ เอามาบรรจุไว้ให้ลูกหลาน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้กราบสักการะ อาตมา ไป ในครั้งนั้น ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมการศาสนาแต่เจ็ดวัน เขาถามว่าเรามามีวัตถุประสงค์อะไร อาตมาก็พูดในในรถบัสที่เขาพานำเที่ยวอาตมาพูดว่าเพื่อจะนำวัตถุมงคลสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเอามาประดิษฐานไว้ในเจดีย์พุทธาคมให้ ญาติโยม ชาวบ้านพุทธบริษัทผู้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาได้กราบไหว้ บุคคลใดก็ตามถ้ามากราบไหว้เจดีย์พุทธาคมซึ่งมีโยมรัตนาจันทพิทักษ์ไทยเป็นผู้อุปถัมภ์ยิ่งใหญ่คือลำดับหนึ่งของการสร้างเจดีย์นี้ถ้าอาตมาไม่ได้คิดไว้ถ้าคิดคิดไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านที่ท่าน ถวายมาแล้วท่านก็ยังจะถวายต่อไปอีกอาตมาก็ปลื้มใจท่านถามว่าจะทำยังไงหลวงพ่อจะทำยังไงอาตมาว่า ตอนนี้อาตมา สั่งทำฉัตรเจดีย์แล้วจะประดับเพชรพลอยอีก เรื่องเพชรพลอยนี่ก็ คุณรัตนาเขาก็เคยมอบถวายอาตมาไว้แล้วถ้าคิดกับเพชรกับพลอยที่โยมรัตนาถวายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท เพราะงั้นเนี่ย ญาติโยมสาธุชนทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ จงเข้าใจไว้ว่าผู้ที่มีศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ นางวิสาขาอุบาสิกาในสมัยพระพุทธเจ้าท่านเคยถวายเครื่องประดับชื่อว่าจิรดาหรืออะไรเนี่ยน้ำหนัก หกสิบโกดราคาราคาหกสิบโกดน้ำหนักก็ไม่ประมาณหกสิบโลหรือไงนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะได้ถวายแก่พระอานนท์สร้างวัดบุพาราม โยมอ่ะเหมือนกันเลย เหมือนกับมหาอุบาสิกาวิสาขาที่ท่านตั้งอกตั้งใจอุปถัมภ์อุปถากเจดีย์หลวงพ่อขาดอะไรบอกหลวงพ่อจะเอาอะไรบอกเพราะงั้นอาตมาสร้างเจดีย์ในครั้งนี้เป็นแค่สะพานให้โยมได้สร้างบุญสี่ปีที่สร้างมาเนี่ยยังไม่เคยหยุดในการสร้างยังไม่เคยสะดุดในการใช้จ่ายในปัจจัยวัดนาโนนโรงเรียนบ้านนาโนนเอา ก็ยังเอาอีกนะ สนามเด็กเล่น ทุนการศึกษามอบให้ทุกปีเพราะนั้นอาตมาจะประกาศให้ญาติโยมทุกท่านประกาศให้เทพบุตรเทพธิดาเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่นี้จงอนุโมทนาบุญคุณรัตนาจันทิทักชัยพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานบริษัทแล้วก็พร้อมทั้งคณะลูกศิษย์ของอาตมาเป็นคนช่วยอาตมามาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอขอบใจขอบคุณแล้วก็ขอให้เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายจงคุ้มครองป้องกัน ท่านทั้งหลายทั้งปวง เหล่านี้จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจงเจริญด้วยการงานหน้าที่ เงินทองเข้าของให้ไหลมาเทมาไม่ขาดให้ได้เป็นทราบเป็นเศรษฐีแล้วก็ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีถ้าเป็นมหาเศรษฐีก็ให้เป็นอภิมหาเศรษฐีเป็นหนึ่งในโลกแล้วก็ขอให้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะคือตั้งอยู่ในความดีความชอบในศีลในธรรมของพระพุทธศาสนาตลอดไป